3 ประเภทผู้หญิงที่ไม่เหมาะจะมีครอบครัวนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับที่กำลังมองหาผู้หญิงที่จะมาเป็นภรรยานะครับหรือคุณผู้หญิงนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะสร้างครอบครัวนะครับลองฟัง 3 ข้อนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมาะที่จะมีครอบครัวหรือยังนะครับคือบางครั้งเนี่ยผู้หญิงบางคนเนี่ยตอนเป็นแฟนก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ตัดสินใจที่จะมีครอบครัวเนี่ยฐานะแฟนกับตอนมีครอบครัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย ถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่เวลามีครอบครัวแล้วมีสิทธิ์ที่จะเลิกกันหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะทำให้ครอบครัวแตกร้าวนะครับข้อที่1นะครับคือผู้หญิงประเภทที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับก็คือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเองขั้นสุดเลย ก็คือถ้าอยากได้อะไรต้องได้โดยไม่สนคนอื่น ไม่สนใครเลยก็ตามพอแต่งงานไปเนี่ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวครับตอนที่กำลังโสดอยู่เนี่ยเป็นลูกของพ่อเป็นลูกของแม่เนี่ยตอนที่เอาแต่ใจเนี่ยพ่อแม่เขาจะตามใจนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่พอแต่งงานไปเนี่ยแล้วเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราไปเจอสามีที่เป็นคนที่มีความคิดความเชื่อไม่เหมือนกันครับและแน่นอนคือเขาจะไม่มีวันปฏิบัติเราเหมือนพ่อเราแบบเป๊ะๆเลยนะครับเพราะนั้นพอเราเอาแต่ใจมากๆเนี่ยช่วงแรกของการแต่งงานเนี่ยอาจจะได้อยู่ก็คือว่าเขาอาจจะง้อเรา แต่พอนานๆเนี่ยสามีง้อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเกิดอาการเบื่อ แล้วก็เขาจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยที่จะต้องง้อนะครับเพราะนั้นสุดท้ายเนี่ยคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยก็จะเกิดปัญหาแล้วก็จะเลิกกันหรืออาจจะทำให้ผู้ชายเนี่ยแอบไปมีกิ๊กไปมีคนอื่นนะครับแทนที่จะใช้ชีวิตกันได้นานๆนะครับนี่คือข้อที่สำคัญมากๆ ข้อที่2นะครับคือผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะครับผู้หญิงประเภทนี้ก็คือคนที่เวลาอยู่คนเดียวที่อพาร์ตเมนต์หรือตอนเรียนนะครับง่ายๆ คือไปดูซิงค์ล้างจานนะครับล้างจานจานอาจจะไม่ล้างมาเป็นเดือนเลย ห้องรกรุงรังนะครับผู้หญิงประเภทนี้เนี่ยถ้าเป็นแฟนคบกันเนี่ยเวลาไปเจอกันข้างนอกเขาอาจจะแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับให้ดูสวยได้นะครับผู้ชายก็จะชอบ แต่ถ้าเมื่อไหร่พอไปมีสามีมีคนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วยังทำตัวแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันนะครับเพราะโดยธรรมชาติผู้ชายเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบดูแลใครอยู่แล้ว จะชอบดูแลแค่เรื่องการเงิน หรือดูแลเรื่องงานเรื่องทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดผู้หญิงแต่งงานไปเนี่ยขนาดตัวเองยังดูแลไม่ได้ไหนจะต้องมีลูกไหนจะต้องดูแลสามี รับรองว่าก็จะทะเลาะกันและสุดท้ายครอบครัวก็จะแตกร้าวนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะแต่งงานหรือมีครอบครัวสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน คุณถึงจะไปดูแลคนอื่นนะครับข้อที่3นะครับคนที่ให้อภัยคนไม่เป็นเลย เพราะว่าคนประเภทนี้เนี่ยถ้าตอนเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะกันเพราะว่าเจอกันแป๊บนึงแล้วก็ไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ตอนแต่งงานกันเนี่ยเราจะไม่ได้เจอแค่สามีของเราอย่างเดียว บางทีเราเจอน้องสาวของสามีพี่สาวของสามี หรือแม่ของสามีนะครับก็เป็นไปได้นะครับที่บางครั้งเขาอาจจะตินู่นตินี่บ้างนิดหน่อยตามภาษาของคนที่เขาเคยรักสามีของเรา แล้วถ้าเกิดผู้หญิงประเภทนี้เนี่ยก็คือพอแต่งงานไปเนี่ยใครมาติไม่ได้จะงอนโกรธไม่คุยไม่ต้อนรับแม่ของสามี หรือ ทะเลาะกับน้องสาวหรือทะเลาะกับญาติของเขานะครับพอเราแต่งงานไปเนี่ยเราไม่ได้ไปแต่งกับผู้ชายคนเดียวครับเราแต่งกับทั้งวงศาคณาญาติของเขานะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีเรื่องผิดใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดให้อภัยไม่เป็นเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่นานๆเข้าเรื่องงอนเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จนทำให้เกิดเรื่องหย่าร้างนะครับเพราะนี่คือ3ประเภทนะครับผู้หญิงที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับก็เกิดคุณผู้หญิงที่ฟังแล้วก็รู้สึกมี1ใน3นี้นะครับก็ลองค่อยๆเปลี่ยนตัวเองนะครับเพื่อวันหนึ่งวันที่มีครอบครัวเนี่ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่มันจะต้องแลกก็คือแลกความเป็นตัวเองออกไปนะครับแล้วก็ทำให้มีอีกคนเข้ามาอยู่นะครับสำคัญก็คือว่าพอเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับเราเหมือนมีหุ้นส่วนกันนะครับบางทีเราจะไม่ได้ดังใจทุกอย่างแต่สิ่งที่จะได้คือว่าสามีหรือครอบครัวเขาอาจจะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดนะครับแล้วในอนาคตเราก็อาจจะมีลูกที่น่ารักมาคอยดูแลมาคอยเป็นกำลังใจให้เรานะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้นะครับถ้าวันหนึ่งเราพร้อมที่จะมีครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเปลี่ยนตัวเองนะครับเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพฤติกรรม3อย่างเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากขึ้นนะครับขอให้ทุกคนมีครอบครัวที่ยั่งยืนและมีความสุขนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan ครับ